ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Soul Land New World นะครับเป็นเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมเนี่ยจะมีการแยกเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ TH เซิร์ฟอินโดเซิร์ฟเวียดนามเลยไหมเพราะว่าหลายๆเกมที่เปิดเป็น Southeast Asia ปัจจุบันเนี่ยมันมีแยกเซิร์ฟเว้ยแต่ถ้ามันไม่แยกเซิร์ฟเนี่ยมีโอกาสที่เราอาจจะได้เจอคนที่อยู่ประเทศแบบไต้หวันอะไรอย่างนี้ด้วยนะเซิร์ฟ SEA หลายๆเกมแม่งไต้หวันจีนเล่นได้กับเราเฉยเลยนะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นแบบ MMORPG Open World นะครับสามารถเดินตาม map นะครับลง dungeon เนาะหาตัวของหีบสมบัติเพื่อเก็บใบกาชาฟรีได้ สายฟรีเนี่ยเราสามารถไล่เก็บใบกาชาใน map เนี่ยก็1 map ก็มีประมาณ 260 ใบ การันตีตัวละครเนี่ยระดับ SSR ก็ 40 ใบ เพราะฉะนั้นสายฟรีก็ถือว่าอยู่ได้นั่นแหละ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีแบ่งโหมดเป็นโหมด PVE จัดอันดับตีบอสแต่ละเวลาด้วยนะบางทีสายเติมเขาตีช่วงเช้าเราไปตีช่วงแบบว่ากลางวันแบบช่วงประมาณบ่ายๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีคอนเทนต์ที่เป็น PVP นะครับ PVP 55 PVP 10 10 PVP 40 vs 40 อย่างเงี้ยเป็น Guild War อย่างเงี้ยเราก็สามารถเล่นได้ แต่ว่า PVP เนี่ยมันจะไม่มีตัวละคร เพื่อนร่วมทีมของเราพวกตัวละครเปิดกาชาถังซานเสียวอู่นู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเราก็ต้องไปดูอีกทีแล้วกันว่าคอนเทนต์ของเซิร์ฟ SEA เนี่ยนะมันจะเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยวันที่ 16 กันยายนก็คือวันนี้นะครับทางเพจ Official เนาะก็คือเพจนี้นะครับ Soul Land New World TH เนี่ยเขามีการประกาศ CBT หรือว่า Closed Beta ด้วยนั่นเองนะครับตอนแรกผมนึกว่าตัวเกมเนี่ยจะรอเปิด Open Beta ทีเดียวเลยเนาะเพราะว่าถ้าเราไปดูในตัวของ iOS เนี่ยเขาจะประกาศวันที่ 24 ตุลาคมเนาะเป็นวัน Open Beta ใช่ไหมแต่ล่าสุดนี้ครับประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนเนาะเรียนท่านวิญญาจารย์ขอบคุณสำหรับความสนใจของคุณเนาะเรารู้สึกตื่นเต้นที่จะประกาศว่า Soul Land New World มีแผนจะเริ่มการทดสอบ CBT หรือว่า Closed Beta นั่นเองในวันที่ 24 กันยาอีกประมาณ 8 วันแค่นั้นเองนะ เราขอเชิญชวนผู้เล่นทุกคนที่รักการสำรวจร่วมกับเรานะครับและเป็นคนแรกที่จะเริ่มต้นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นนี้นะครับเวลารับสมัครก็คือตั้งแต่วันที่20ตั้งแต่วันนี้นะก็คือวันที่ 16 กันยายนไปจนถึงวันที่ 23 กันยาเวลา 5:59 น.ตามเวลาไทยนะครับเพราะฉะนั้นคือเวลารับสมัครคือตั้งแต่วันนี้เลย 16 กันยาถึง 23 กันยาเวลา 5:59 น.นั่นเองเนาะวิธีสมัครนะครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างและกรอกแบบฟอร์มถามให้ครบถ้วนเพื่อรับโควต้าการทดสอบก็คือลิงก์นี้นั่นเองนะครับนี่ ตรงนี้นะครับหมายเหตุนะเนื่องจากสิทธิ์มีจำนวนจำกัดแบบฟอร์มการสมัครอาจถูกปิดล่วงหน้าดังนั้นวิญญาจารย์ทุกท่านโปรดรีบกรอกรายละเอียด กฎเฉพาะของการทดสอบ CBT จะมีการประกาศในภายหลังคุณสามารถติดตามบัญชี Facebook ของเราและ เข้าร่วม Discord ของเราเพื่อรับรู้ข้อมูลโดยตรงนะครับดินแดนแห่งโต้หลัวกำลังโบกมือให้คุณ ท่านวิญญาจารย์ คุณพร้อมหรือยังประมาณนั้นหลักๆเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าเราต้องสมัครลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี่ยไว้ที่ใต้ล่างคลิปเนาะแล้วก็เขาหมายเหตุด้วยนะว่าสิทธิ์เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับถ้าเราลงทะเบียนเต็มเมื่อไหร่แล้วอาจจะมีการปิดรับสิทธิ์เนี่ยก่อนเวลาได้ถ้าถามผมนะว่าปกติแล้วเนี่ยเซิร์ฟจีนเขาจะมีการเปิดรับตัวของการเข้าทดสอบเนี่ยประมาณเท่าไหร่ไม่เกิน 5,000 นะประมาณนี้ไม่เกิน 5,000 คนเลยนะครับเนาะเพราะว่าบางเกมเนี่ยก็แค่ 1,000 คนอย่างเช่นSoul Land Open World ใช่ไหมนะครับอีกเกมนึงเนี่ย 1,000 คนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ที่เคยเห็นเนี่ยไม่เคยเกิน 5,000 เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาลงทะเบียนแล้วกันเนาะแล้วก็ที่เขาเขียนว่าลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้อันนี้คือลงทะเบียนในตัวของ iOS แล้วก็ Android นะครับแล้วก็จะมีตัวของลิงก์หน้าเว็บไซต์นะแล้วก็ลิงก์ Discord อะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวของลงทะเบียนแบบฟอร์มไว้ให้เพื่อนๆด้วยละกันก็มาเจอกันเนาะวันที่ 24 กันยานี้นะก็ผมคิดว่านะตัวเกมเนี่ยเขาประกาศใน iOS เนี่ยก็คือ 24 ตุลาใช่ไหมเปิด Open Beta ถ้าเขา CBT 24 กันยาเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะได้ทดสอบยาวๆเลยจนแบบเกมเกือบเปิดอะเขาค่อยปิดแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งก็เปิดเลยอะไรประมาณนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยและก็อย่าลืมรีบมาลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวมันหมดก่อนนะไม่ได้เล่นเลยนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ